สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผม ก็ เป็นการทำฝานะครับ ฝาตัวนี้นะครับ เรากำลังทำการเชื่อมพอกนะครับผม เป็นฝาซิ่งนะครับผม29 25ใส่ลูก59นะครับผม59ชัก5ดันโลนะครับผมอันนี้ก็ เราจะเริ่มทำการเชื่อมกันนะครับผม สาเหตุที่ต้องเชื่อมนะครับผม ลูกค้าถามว่าทำไมต้องเชื่อมด้วยครับผม ฝา29 25วาล์วโซนิกวาล์วใหญ่พวกนี้นะครับผม ใหญ่กว่าโซนิกนะถ้า28 24ยังไม่ต้องเชื่อมนะครับผม เพราะว่าวาล์วมันเล็กนะครับผมยังเล็กอยู่นะครับ ก็ไม่เท่าไหร่เปิดไม่ทะลุ แต่พอเลยโซนิกเข้าไปครับมักจะเปิดกันทะลุนะครับผมอันนี้ก็ เลยต้องเชื่อมนะครับกันทะลุให้ เพราะว่าบางคนน่ะ ทำวาล์วโซนิกก็ใช้ก็ลูกประมาณ56 57นะครับ รูไม่ใหญ่นะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยนะครับ ลูก59นะครับใช้รูใหญ่นะครับชัก5พวกเนี้ยนะครับ ก็เปิดทะลุแล้ว มาเชื่อมกันนะครับ ปรากฏว่าบ่าวาล์วหลอดวาล์วหลุดใช้ไม่ได้นะครับมันร้อนนะครับ ก็เลยต้องเชื่อมนะครับ เชื่อมพอกนะครับ กันทะลุให้ก่อนเปิดทะลุจะได้ไม่เป็นไรนะครับ เปิดเต็มที่เลยครับลูกค้าเพราะว่า ช่างต้อมนะครับ เชื่อมอุดให้อย่างดีนะครับผมไม่ต้องกลัวทะลุครับ ถ้าเกิดไม่เชื่อมแล้วเปิดทะลุต้องมาเสียค่าเชื่อมใหม่อีกทีนี้บาเบอร์หลอด ใช้ไม่ได้ต้องทำใหม่ยกฝากันเยอะนะครับผมเล็งเห็นปัญหาตรงนี้นะครับ ผมก็เลยแก้ให้ลูกค้านะครับฝานี้ลูกค้าก็ทำมาแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้เชื่อมอย่างที่ผมบอกอะนะ ก็มาทำใหม่ย้ายใหม่ถมเบ้าใหม่หมดเลยนะครับ ย้ายเป็นหลอดตรงนะครับฝานี้นะครับเดี๋ยวเราลนให้มันอุ่นๆก่อนนะครับ ฝาสูบบ่าแข็งหลอดแข็ง นะครับพิเศษนะครับก็ส่งมาใช้บริการได้นะครับเปิดรับทุกวันนะครับ โรงกลึงไม่มีวันหยุดนะครับผมรับทุกวันเลยนะครับ หยุดไม่ได้ครับเกรงใจลูกค้าครับเดี๋ยวลูกค้าไม่มี ร้านทำอะไรกันนะครับผม ลูกค้าประจำนะครับผม ทุกวันนี้ถ้าเป็นช่างก็ น่าจะหลายร้อยช่างนะครับที่ส่งมาทำกันทุกวันนะครับ ยังไม่รวมลูกค้าหน้าร้านนะครับที่ว่า มาลองวิชานะครับผมแบบว่ามาลองส่งดูนะครับผมว่าใช้ได้ไหมดีเปล่านะครับ ก็จากมาลองครั้งแรกก็กลายเป็นติดใจทำกันมาหลายปีก็มีครับผม อันนี้ก็นะครับ ความร้อนต้องถึงนะครับถึงจะเชื่อมได้ ถ้าความร้อนไม่ถึงก็เชื่อมไม่ละลายนะครับ เวลาเชื่อมมันจะเป็น2ชั้นนะครับพอเป็น2ชั้นปุ๊บนะครับ เปิดทะลุแล้วมันจะรั่วซึมได้นะครับมันจะไม่อยู่ไม่ติดนะครับ เราต้องทำให้มันเป็น ติดกันเป็นเนื้อชั้นเดียวกันนะครับผม อันนี้ก็ปรับไฟอยู่นะครับ หาความร้อนอยู่ว่าความร้อนประมาณไหนเชื่อมแล้วสวยครับ เชื่อมแล้วสีสุกนะครับผม เชื่อมมันจะมี2แบบนะครับเชื่อมอยู่กับไม่อยู่นะครับ แล้วก็สีจะขาวจะใสหรือว่าจะด้านนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับเชื่อมแล้วไม่มีการปาดหรือว่า ปรับแต่งนะครับผมไม่มีการไปปาดไปเก็บนะครับผมจะเชื่อมกันทะลุไว้แล้วก็จะเชื่อมให้สีมันสวยๆครับ ให้สีมันขาวๆให้มันสุกนะครับผม ให้มันเหมือนกับอลูมิเนียมเพิ่งต้มหลอมมาใหม่ๆนะครับผมมันจะขาวนะครับมันจะไม่ด้านนะครับ เนี่ยครับ ก็ตรงนี้ชอบเปิดทะลุกันเยอะครับ FC นะครับผมเปิดทะลุกันเยอะมาก บางทีนิดเดียวอะ รูเท่าเข็มนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับน้ำมันรั่วเลยแรงอัดรั่วเลย นะครับขนาดวาล์วรั่วเท่าเส้นผมยังใช้ไม่ได้เลยนะครับ แล้วรู port ถ้ารั่วเข้าไปยุ่งเลยนะครับ มหาอุดก็เอาไม่อยู่ครับผม เติมทะลุหมดแล้วครับ ทะลุถึงกันหมดนะครับ รู port นี่สำคัญนะครับ ประเก็นรั่วนิดเดียวเครื่องยังเร่งเลยนะครับ น้ำมันนี่เพี้ยนไปเลยครับ อันนี้ก็นะครับ เชื่อม ด้านไอเสียก่อนนะครับ เอาให้เสียเต็มก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดีครับ เอาทีละมุมทีละฝั่งก่อน ความร้อนยังไม่ค่อยได้นะครับเนี่ย สังเกตว่ายังไม่ค่อยละลายเท่าไหร่ ถ้าความร้อนได้นะครับใช้ไฟนิดเดียวก็ละลายเลยนะครับ ก็อยากเชื่อมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ไม่อยากให้มันเป็นสองเนื้อนะครับ เดี๋ยวเปิดไปเจอทะลุอีกชั้นหนึ่งแล้วมันจะไม่อยู่มันจะรั่วครับ ครับก็จะให้เป็นเนื้อเดียวชั้นเดียวกันเลย ขออภัยครับ แก๊สเบาไปครับ ตัวนี้ก็เชื่อมไปปรับไปนะครับผมปรับทั้งวันแล้วครับไฟ แต่เดี๋ยวดูนะพอมันร้อนแล้วมันจะเชื่อมง่ายครับ ตอนนี้มันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ร้อนแล้วมันจะละลายง่ายครับ สาเหตุที่มันร้อนช้านะครับ ไม่ใช่ไฟแก๊สไม่แรงนะครับ ผมใช้พัดลมเป่าด้วยครับผมมันเลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ร้อนไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช้พัดลมเป่าผมเองก็จะร้อนนะครับผม นี่ผมเอาพัดลมเป่าจากด้านหลังนะครับผมมาด้านหน้านะครับ เพราะว่าไอความร้อนมันได้ไปทางข้างหน้าผมครับจะได้ไม่ต้องนะครับ มาร้อนคนเชื่อมนะครับผมเพราะว่าวันหนึ่งเชื่อมเยอะครับเชื่อมหลายฝานะครับ ถ้าไม่มีพัดลมเป่านี่ผมร้อนแย่เลยครับหน้านี้หน้าร้อนด้วยครับ นะครับก็เริ่มละลายแล้วครับ พอเริ่มละลายแล้วเชื่อมง่ายครับ ลนตรงไหนก็ละลายไปหมดครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับไอเสีย เดี๋ยวคลิปนี้ให้ดูจนเชื่อมเสร็จเลยนะครับ เผื่อหลายคนกำลังหัดเชื่อมแล้วก็เรียนเชื่อมกันอยู่นะครับ ไม่ยากนะครับ เพราะว่านะครับ ทุกอย่างฝึกฝนได้ครับ ทุกอย่างเป็นได้ด้วยการฝึกครับ เด็กที่ร้านผมนะครับทำกับผมมา หลายปีแล้วยังเชื่อมไม่ได้เลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขาไม่ฝึกครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าเขาเป็นเดี๋ยวเขาก็เหนื่อยอีกครับเขาต้องเชื่อมอีกครับ เพราะตอนนี้หน้าที่เขาก็เยอะแล้วครับถ้าเกิดว่าเขาเชื่อมเป็นอีก ผมก็ต้องให้เขาเชื่อมอีกเขาก็จะเหนื่อยเพิ่มครับเขาก็เลยไม่ฝึกครับ <laughs> แต่ผมเนี่ยชอบครับอะไรที่มันยากๆลำบากนะครับผมชอบครับ ไอ้ที่เขาทำกันผมไม่ค่อยทำครับทำไอ้ที่เขาไม่ทำไม่รับกันอะ ที่ทำไม่ได้กันอะนะครับ แอดมินยังงงครับผม ไอ้ที่เขาทำกันนะครับทำไมไม่รับครับผมก็รับครับแต่ว่ารับน้อย แต่ที่เขาไม่ทำกันนะทำไมรับเยอะครับแอดมินก็งงเหมือนกันครับบางอย่างก็ นะครับ ชอบความท้าทายครับ อย่างฝาเนี่ยครับ ก็มีคนถามว่าทำไมไม่สั่งทำ ทีเยอะๆเลยนะครับแบบว่าฝาสำเร็จอะนะครับแล้วก็เอามาขายง่ายกว่าไม่ต้องเมื่อยไม่ต้องทำด้วยนะครับ ก็เคยลองเอามาขายแล้วครับ ลูกค้าบอกว่าอยากเอาฝาเดิมทำครับฝาแท้ครับ ฝาซื้อลูกค้าไปซื้อที่ไหนก็ได้ครับ แต่ฝาเดิมทำนั้นหาที่ทำยากครับเขาบอกนะครับ ยิ่งเป็นพวกรถคลาสสิกนะครับผมก็ เก่าแค่ไหนก็เอามาของเดิมมาทำ